สวัสดีครับผม ชมวิธีการ เอาแมคโครขึ้นรถอีกแล้วนะครับผมนี่นะ สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับอุ้ย โอ้โหยางอะไรร่วงครับ มาเนี่ยตะเยงบืนน้ำนิ่งนะ <laughs> ตะเยงบืนบราเซนนิ่งนะ <laughs> สามหน้า ร้อนมาก ร้อนมากร้อนมาก โอ้โห very hot เลยครับวันนี้ แล้วมาแล้วมาแล้ว มาเร็วมาเร็ว <laughs> มาแล้วงานทนายเอ็ม ฮะ ไอ้จะดูเนา น่าเขาจะ ฮะ นาบึนแล้วตัง <laughs> นี่ครับโอ้โห มาแล้วครับมาแล้ว มาดูครับใกล้ๆเลย ใกล้ไหมเนี่ยใกล้ไหม <laughs> นี่ครับอันดับแรกเราก็ต้องใช้ บุ้งกีกดไปที่ตัวรถก่อนครับผม แล้วค่อย ดันขึ้นนะครับกดขึ้นยกตัวครับผม แล้วก็อย่างนี้ครับ แล้วก็วางไว้ ปึ๊บ ก็จะใช้ใบเกตนะครับผม ดันขึ้นอีก กดลงนะครับผม กดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้ก็เตรียมตัวที่จะ take off ครับ <laughs> take off take off ขึ้นไปแล้วครับโอ้โห ใช้สับเครื่องบินไปเลย โอ้โห ต้องยกใบมีดขึ้นครับเดินถอยหลังครับ ตึบตึบตึบ เดินหน้าครับไม่เดินถอยหลังพอดีล้อนำอยู่ต้องอยู่หน้านะครับ อันนี้ เสร็จเรียบร้อยครับผม โดยประกาศราชนี ดูจนจบนะครับดูจนจบ <laughs> นี่ครับแล้วก็ เสร็จนะครับผมวิธีง่ายนะครับ ยกฝาท้ายขึ้นรถนี่ครับผม ค่อยๆดันเข้าไปครับเข้าไป ข้างหนึ่งแล้วครับผม แล้วตัวนี้ก็ต้อง เข้าเรียบร้อยแล้วครับผม ไอ้จาระบียอดไอ้น้อยอีกทีฟืดแล้ว <laughs> โอเคครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม